เขียวไม่ไหลต่อแล้วลูกพี่ นี่ไงเค น้ำเงินน้ำเงิน โอ้โห น้ำเงินไม่เข้า รอบนี้นะคะ ได้มา สี่ร้อยยี่สิบสอง บาท สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทเหลืออีก สามสิบสาม หมุน แป๊บนึงเด้อตัวเองติมขอกินน้ำ
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเตงติมอยู่กันที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะคะ ติมเล่นค่าย พี จี เล่นเว็บ messiblue เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไป ก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องทำเทิร์นทุกคนมา เดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะเตงในนี้มีสมาชิกกว่าหกร้อยคนนะคะ มีเฮียบอย พี่แคทลี่ มีไอติม แล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะคะ เวลาใครแตกเกมไหนก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะตัวเอง ใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกนะคะ จิ้มมาได้เลยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคน เข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้นะตัวเอง ย้ำนะตัวเองติมแจกทุกวันก่อนเที่ยงคืนนะคะ ยิ่งยุคใหม่นี่ติมยิ่งชอบแจกเลยต้าออกมาเดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่า เป็นไงเริ่มแรกลิ้นติมก็พันกันเลยนะทุกคนมา ติมมีทุนเก้าร้อยบาทนะคะสำหรับสาวถ้ำนะตัวเองติมขอเล่นสัก bet สิบ bet สิบขอหมุนสักห้าสิบหมุน อ่ะหมุนสามสิบหมุนแล้วกันวันนี้ไหลนอกไปยาวๆนะไอ้เต้า ขอแบบเดือดๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะตัวเองว่า scatter จะเข้าให้ไหมสำหรับ bet สิบนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ scatter เข้าบ่อยมาก เดี๋ยวมาดูกันนะตัวเองถ้าติมเล่น bet สิบนี่จะเข้าไหมโอ้โหเคไม่ไหลต่อ เขียวเขียว โอ้โห เขียวไม่เข้า ชมพูแถวสาม โอ้โห ชมพูแถวสามไม่เข้าวะ เคไหลต่อ นี่ไงตัววายมา นี่ไงคูณสาม หัวหน้าม่วงมาครึ่งแหวงเยโด ขอน้ำเงินเนอะ แถวสามไหลต่อ โบ๊ะไปดิ อู้ ไม่โบ๊ะ รอบนี้นะคะ ได้มาสองร้อยหกสิบห้าบาทตัวเองอีกสิบ สิบสามหมุนสุดท้าย โอ้โห ติมนี่ติดอ่างอะสลวนไม่ไหวเลย หน้าม่วงไหลต่อเหอะ ม่วงไป นี่ไงหน้าม่วงเป็นไง คูณสี่ได้มาห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบ ห้าสิบสตางค์เป็นไง อย่างสวย มาอีกสิบสองหมุนสุดท้ายนะตัวเอง โอ้ scatter ไม่มาให้เลย ไหลต่อไปเด็ดลูกพี่ ถ้าไม่มาก็ไหลต่อ เอาให้แบบสนั่น บวกเข้าแบบสนั่นนะชอบ มาเหลืออีกสองหมุนสุดท้ายแล้วแต่อาเคไหลต่อ เค เค นี่ไง เคมาเต็มคาราเบล คูณสี่นะไอ้เต้า รอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์อีกสองหมุนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวติมจะขอเล่น bet ยี่นะตัวเอง bet ยี่สักสามสิบ เอาห้าสิบหมุนละกันห้าสิบหมุน ไปเรามาลุ้นเข้าฟรีกัน เคไหลต่อแถวสาม โอ้โห เป็นยังไง สุดยอดอ่ะสิบวายแถวสามเนี่ยสิบสิบเออ คูณสี่ว่ะเอาเรื่องว่ะตัวเองสาวถ้ำ มันมาดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนมาอย่างเดือดเลยเมื่อวานอะ โอ้โหคูณสอง scatter เข้าโอ้โหไม่เข้าทำทรงอีกแล้ว โบไปดิอะเขียวไหลต่อเขียว โอ้โหเขียวไม่ไหลต่อแล้วลูกพี่ นี่ไงเค น้ำเงินน้ำเงินโอ้โหน้ำเงินไม่เข้ารอบนี้นะคะได้มาสี่ร้อยยี่สิบสองบาท สี่ร้อยยี่สิบสองบาทเหลืออีกสามสิบสามหมุนแป๊บนึงเด้อตัวเองติมขอกินน้ำแป๊บ โอ้โหสิบมาเต็มแผงเนี่ยมาห้าร้อยสี่สิบคูณสามโอ้โหตัวนี่ขนาดคูณแค่สามนะตัวเอง ได้ห้าร้อยกว่านี่ถือว่าปังมาก ใครไม่ตามไม่ได้แล้วไหมเข้าฟรีต่างหาก มาสิบหมุนคูณสองรอบนี้ขอเดือดเดือดไปเลยลูกเพ่ คูณสี่ไหลต่อเอ้ยน้ำเงินมาว่ะน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหไม่เข้า โอ้อะไรวะ อีกห้าหมุนสุดท้ายอ่ะบวกเพิ่มให้ด้วยจ้ะ โอ้อะไรเนี่ย คูณหกไอ้เต้า โอ้โหมึงเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมก่อน โบะนี่ไง มันต้องอย่างนี้หูดอกเดียวรู้เรื่อง เอโชดอกเดียวหวานเจี๊ยบ เป็นไงล่ะ เป็นไงเล่าเธอ โอ้โหคูณสิบหกเป็นไง ดอกสุดท้ายพายุเข้านะเตงได้มา สี่พันแปดร้อยแปด บาทโอ้โหเอาเรื่องจัดเลย เป็นไงเข้าฟรีสุดยอดไปเลยบอกแล้วว่ามันมาตั้งแต่เมื่อคืน มารอบนี้นะคะเข้าฟรีได้มา สี่พันแปดร้อยห้าสิบหก บาทนะทุกคนไม่ตามไม่ได้แล้วเด้อ หน้าแดงแดงแดงไหลต่อ โอ้โหสุดจัด รอบนี้นะคะได้มา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทมาเหลือยี่สิบหกหมุนสุดท้าย สิบไหลต่อ เคแถวสอง เคแถวสอง อาวายคู่วายมาอีกแล้ว วายมาอีกแล้ว วิหน้าชมพูหน้าชมพูดิชมพูขอตัวเดียว โอ้โห นี่ไงเป็นไงเอาเรื่องจัด โอ้โหหน้าชมพูมายกแผงเลยเต็งได้มาห้าพันหกร้อยสิบหกบาทโอ้โหโคตรสุดตัวแพงเข้าสนั่นเลยเยโด โอ้โหคูณสาม คูณสามไหลต่อเคโอ้โหดูเขียวแถวสามไม่เข้า นี่ไงมาครึ่งแผง ตัวเคเคเคแถวสาม โอ้โหเคแถวสาม สิบสามหมุนสุดท้ายนะตัวเอง โบไปดินี่ไงครึ่งแผงเจไหลต่อ เจมาเต็มคาราเบล โอ้โหรอบนี้นะคะคูณสี่ได้มาห้าร้อยหกสิบสี่บาทโอ้โหวันนี้เลขห้ามาอย่างสวย โบไปดิได้ทีได้ห้าร้อย สุดยอดไปเลยไหลนอกโคตรเดือดน้ำเงินโอ้โหน้ำเงินไม่ไหลต่อรอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยสามสิบสองบาทเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรกับเลขห้า เหลืออีกสิบหมุนสุดท้าย มาต่ออีกแล้วเอาวายแถวสอง ขอวายคู่ได้มุ้ยนี่ไงน้ำเงินมาเต็มค่ะแล้วเคไหลต่ออุ้ย เกินปุยมุ้ยรอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวติมจะขอเล่นเบสสามสิบสักสามสักสิบหมุนนะเต็งแล้วกดซื้อเบสสามสิบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากดซื้อนี่เดือดเดือดยิ่งกว่าไหลนอกไหม มาอีกแล้วตัว วาย คูณสี่เยโดอา วายแถวสามไหลต่อ ไหลต่อไปเดี๋ยวนี่ไง มันต้องอย่างนี้ โอ้โห ตื่นมารับทรัพย์รัวๆไปเลยจ้ารอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันสามสิบเจ็ดบาทมาอีกสี่หมุนสุดท้ายนะเต้า โอ้โหนี่ไงทุนแค่เก้าร้อยบวกมาเป็นหมื่น สิบไหลต่อ หน้าม่วงมาเต็มแผงหน้าแดงอย่างเดือด โอ้โหเกินปุ้ยรอบนี้ค่ะได้มาแปดร้อยห้าสิบสองบาทมาอีกสามหมุนมาขอเล่นเบสสามสิบเลยแล้วกันตัวเองมาดีจัดเลย ใจร้อนด้วยนี่ไงอยากลุ้นจัดไงเบสสามสิบ มาอีกห้าหมุนสุดท้าย โอ้โหหน้าแดงโคตรสุด หน้าแดงมาโคตรสุดเลยลูกพี่ โอ้โหสุดยอด แกก็เดือดเกินเป็นไง โอ้โหหน้าชมพู โอ้โหรัวๆเลย โหเอาเรื่องเลยตัวเองดอกนี้มาแบบรัวๆ ได้มาหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ อ่ะอีกสามช่อง scatter มาหน่อย มาไหมมาไหมโอ้โหไม่มานี่ไงหน้าทองไหลต่อ คูณสามไอ้เต้า โอ้โหโคตรสุด ไหลต่อคูณสามนี่ไงวิวายแถวสอง วายแถวสองเข้าเฉย มาแบบงงๆแต่ละดอก รอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองบาทตัวเอง มา กดซื้อไป โอ้โห scatter เดี๋ยว scatter เข้าห้าตัวไอ้เต้า มาแน่ สิบสองหมุนคูณสองนะทุกคนนี่ไงลุยไปขอสวยๆ โบไปดิอ่ะเคแถวสองเคแถวสอง โอ้โหเคแถวสองไม่มา รอดไหม อีกแปดหมุนสุดท้าย คูณหก โอ้ยเขียวมาเต็มแผง โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยตัวเองรอบนี้นะคะได้มา แปดพันหกร้อยสี่สิบบาทมาอีกห้าหมุน อีกห้าหมุนสุดท้ายโหดอกแต่ละดอกนี่มาแบบรัวๆมาก โหอีกสองหมุนสุดท้ายเดี๋ยวก่อน คูณสิบสองอะเหลือหมุนเดียวลุ้นโอ้โหตัวเองบอกแล้วหมุนสุดท้ายมันต้องไม่เข้ารอบนี้นะคะซื้อเบ็ดสามสิบได้มา แปดพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทตัวเองโอ้โหเอาเรื่องเลยวันนี้เล่น เบ็ดสามสิบสุดยอดไปเลยลูกพี่มาค่ะใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ช่องไอติมกันด้วยนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้นะเต็งย้ำนะเต็งติมแจกทุกวันก่อนเที่ยงคืนเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ